สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมเวฟชอบเล่านะครับห่างหายกันไปนานมากเลยทุกคนก็ กลับมาทำเต็มที่แล้วเตรียมคันนะครับทุกคนตอนนี้ที่สวนผมเนี่ย ผมกำลังจะทำแปลงเพาะทุเรียนทุกคน จะขายพันธุ์ทุเรียนนั่นเองนะเพราะว่าผมเนี่ยมีเมล็ดทุเรียนคลองแสงทุกคน เนี่ยผมมีโอกาสผมก็จะเพาะทุเรียน ขายเนาะทุกคน ยังไงเดี๋ยวค่อยติดตามในช่องเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูพื้นที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เมื่อก่อนเนี่ยรกมากๆเลยทุกคน เห็นไหม ด้านหลังของผมเนี่ย เมื่อก่อนนี้จะรกมากแต่ตอนนี้คือโล่งแล้ว นะครับผมตาอ้วนก็ช่วย ขุด เผา นะครับผมสับ ทั้งหมดเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปทำงานกันดีกว่าไป วันนี้ผมก็มาช่วยตาอ้วนขนไม้ไผ่นะทุกคน ขนไม้ไผ่เผาเนี่ยเห็นไหม ดูดิ ก็เหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็จะเสร็จแล้วทุกคน คิดถึงไหม ช่องเวฟชอบเล่า ไม่ได้เจอเลยนะเพราะหลังจาก ช่วงทุเรียนเนี่ย ก็ห่างหายไปเลยผมก็หายไปเลย โอเคเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าการทำงานตรงนี้เป็นยังไงบ้างถ่ายเก็บไว้ครับผม ตอนนี้ กำลัง จะเก็บไม้ไผ่แล้วนะ เพื่อนๆได้ยินเสียงข้างหลังไหม เสียงข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นเสียงลำธารนะทุกคนในเดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปดู ปึ๊บ นี่ครับลำธารครับผม นี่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  เห็นไหม เดี๋ยวไว้ผมค่อยถ่ายบรรยากาศไปให้ดูเนาะในคลิปต่อๆไปเนี่ยอาจจะมีคลิปที่แบบ ทำความสะอาดลำธารก็ได้ทุกคนเดี๋ยวรอติดตามในช่องเวฟชอบเล่านะครับผม โอ้โห ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปดูแปลงเพาะเพาะทุเรียนนะ ใน อี พี ต่อไปนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ เวฟชอบเล่า